ครับในส่วนของบทที่สามนะครับแนวทางและเทคนิคในการแก้ไขนะครับ ในบทนี้นะครับ เราจะพูดถึงพลังงานที่ทุกวิทยาลัยนะครับได้มี โครงการนะครับหรือกำลังจะมีโครงการนะครับก็คือการติดตั้ง โซลาร์เซลล์นะครับใน ทุกๆวิทยาลัยชุมชนนะครับผมยี่สิบกว่าจังหวัดนะครับซึ่งแนวทางในการติดตั้งโซลาร์เซลล์เนี่ยครับก็ผมขออนุญาตนะครับยก ตัวอย่างนะครับในการติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์นะครับที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับในปัจจุบันเนี่ยการติดตั้งแสงอาทิตย์นะครับจะแบ่งเป็นสองแบบหลักๆนะครับคือหนึ่งคือการติดตั้งแบบ off grid นะครับแล้วก็สองการติดตั้งแบบ on grid นะครับคราวนี้ในการติดตั้งแบบ off grid คืออะไร off grid ก็คือว่าเรานึกภาพนะครับว่าสมมุติว่ามีโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งนะครับอยู่ในหุบเขานะครับไม่มีการใช้ไฟอื่นเลยจากการไฟฟ้าไม่มีสายส่งไม่มีสายไฟฟ้านะครับ แล้วก็ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์อย่างเดียวกับแบตเตอรี่อันนั้นครับเราจะเรียกว่า off grid ก็คือไม่ได้อยู่กับระบบการไฟฟ้าใหญ่นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือการติดตั้งแบบ on grid ซึ่งจะเป็นการติดตั้งแบบวิทยาลัยชุมชนเนี่ยที่จะมีการดำเนินการติดตั้งนะครับความหมายก็คือว่า มีการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับแผงโซลาร์เซลล์ แต่ในเวลาที่ ไม่ได้เป็นช่วงกลางวันหรือไม่ได้เป็นช่วงที่ผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์เนี่ยยังสามารถใช้ไฟจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้นะครับอันนี้เราจะเรียกว่าการติดตั้งแบบ on grid นะครับก็คือมีการใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์แล้วก็มีการใช้ไฟจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคด้วยในเวลาตอนเย็นหรือเวลากลางคืนนะครับซึ่งระบบ on grid เนี่ยข้อดีนะครับก็จะ มีข้อดีค่อนข้างเยอะนะครับก็คือความหมายคือว่าโดยระบบโซลาร์มีปัญหานะครับเรายังสามารถดึงไฟจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้นะครับแต่เวลาที่ดึงไฟจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ถูกเท่าราคาพลังงานไฟฟ้าไม่ถูกเท่าการใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์หรือพลังงานแสงอาทิตย์โดยตรงนะครับข้อเสียนะครับข้อเสียก็คือว่า ประหยัดอาจจะไม่ประหยัดเท่าที่แบบเป็น off grid นะครับ off grid เนี่ยก็คือใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์โดยตรง เลยนะครับ แต่อย่างไรก็ดีแบบ off grid เนี่ยหรือแบบโรงเรียนที่เขาอยู่ไกลๆที่เขาไม่มีการลากสายไฟหรือสายส่งไปเนี่ยครับ ข้อเสียของเขาคือว่าถ้าระบบโซล่าพังหรือระบบโซล่ามีปัญหาเนี่ยเขาไม่สามารถมีพลังงานอื่นใช้เลยยกเว้นแต่ว่าเขาต้องไปใช้เครื่องกำปั่นไฟฟ้าน้ำมันดีเซลนะครับซึ่งพวกนั้นก็อาจจะต้องมีเครื่องปั่นไฟฟ้าสำรองเพื่อใช้งานนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็เป็นสองระบบใหญ่ๆนะครับอย่างไรก็ดีของเราก็จะพูดถึงระบบ on grid นะครับโซลาร์เซลล์ on grid นะครับ โซลาร์ on grid ก็คือว่าอย่างที่บอกไปนะครับพลังงานโซลาร์เนี่ยนะครับที่ยกเคสพลังงานโซลาร์เพราะว่าเป็นพลังงานทดแทนที่ใกล้ตัวที่สุดแล้วนะครับที่ที่เราจะได้เห็นในวิทยาลัยของเราเองนะครับหรือแม้กระทั่ง ทุกวันนี้ถ้าไปบางบ้านเนี่ยก็มีการติดตั้งโซล่าร์นะครับ ระบบของแผงโซล่าร์เนี่ยครับจะเป็นการเอาพลังงานจากแสงอาทิตย์นะครับ ซึ่งเป็นไฟกระแสตรงนะครับ หรือเขาเรียกว่า ดี ซี Direct Current เนี่ยครับมาแปลงเข้าอินเวอร์เตอร์หรือมาแปลงเข้าหม้อแปลงนะครับ ที่เปลี่ยนจากไฟกระแสตรงเป็นกระแสสลับ ไฟตามบ้านเราเนี่ยใช้กระแสสลับใช่ไหมครับ หรือที่ชาร์จมือถือชาร์จเครื่องใช้ไฟฟ้ากันเนี่ยเป็นกระแสสลับที่บ้านเราเนี่ยกระแสสลับเราอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไฟจากโซล่าร์ไม่สามารถเอามาใช้งานตรงได้ ต้องผ่านระบบหม้อแปลง หรือเขาเรียกอินเวอร์เตอร์ก่อนนะครับ ซึ่งปรับจากกระแสตรงเป็นกระแสสลับแล้วมาใช้ไฟตามบ้านนะครับ อันนี้คือข้อที่หนึ่งนะครับ ก็คือระบบโซล่าร์เนี่ยไม่ใช่เฉพาะแค่แผงนะครับ มันต้องมีแผงด้วย มีตัวหม้อแปลงหรืออินเวอร์เตอร์นะครับมาแปลงไฟนะครับ เพื่อสามารถใช้ไฟตามบ้านนะครับ อันที่สองนะครับ อย่างที่บอกไประบบ on grid เนี่ยอินเวอร์เตอร์เนี่ยนอกเหนือจากการแปลงกระแสตรงเป็นกระแสสลับเนี่ยยังเป็นการสวิตช์เป็นตัวสวิตช์ที่ปรับระหว่างการใช้ไฟจากโซล่าร์กับการใช้ไฟจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ หรือใช้ไฟจากสายส่งนะครับ ยกตัวอย่างเช่นกลางวันเนี่ยตัวอินเวอร์เตอร์ก็ตัดการใช้ไฟจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ใช้ไฟจากโซล่าร์ตรง กลางคืนไม่มีการผลิตพลังงานแสงอาทิตย์ ก็มาใช้ไฟจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้นะครับ ซึ่งวิธีนี้ครับจะเป็นวิธีที่ใช้อย่างแพร่หลายในบ้าน ตามครัวเรือนนะครับ รวมถึงวิทยาลัยชุมชนของของทางเรานะครับ ในขั้นตอนการติดตั้งโซล่าร์เนี่ยนะครับ มันก็จะต้องมีการประเมินก่อนนะครับ ประเมินเดี๋ยวนี้ค่อนข้างง่ายครับ เนื่องจากว่ามีโปรแกรมแม้กระทั่ง Google เองนะครับ ก็มีโปรแกรมที่สามารถกดเข้าไปดูได้ เหมือนคล้ายๆเป็น Google Map อะครับ แต่จะเป็นลักษณะเขาเรียก Solar Project ของ Google นะครับ สามารถกดเข้าไปดูแล้วจะเห็นว่าหลังคาบ้านเราเนี่ย ถ้าเราดีไซน์เนี่ยจะติดตั้งแผงจำนวนกี่แผง ใช้ไฟประหยัดไฟได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือเรื่องของการประเมินนะครับ แต่นะครับในการ ติดตั้งนะครับ ในการติดตั้งเนี่ยก็ต้องมีการดีไซน์นะครับ การออกแบบนะครับ แล้วก็มีการขอใบอนุญาตนะครับ อันนั้นก็เป็นเรื่องของกระบวนการนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย การติดตั้งโซล่าร์ถ้าตามบ้านเนี่ยหลัก สองถึงสาม วันก็ติดตั้งได้แล้วนะครับ ปัจจุบันเพราะว่าเป็นไซส์ขนาดเล็ก หลายคนก็ถามว่าอาจารย์แล้วอย่างถ้าเป็นบ้านคนเนี่ยจะติดตั้งขนาดประมาณเท่าไหร่นะครับ บ้านคนเนี่ยครับจะติดตั้งประมาณ สามถึงห้า กิโลวัตต์นะครับ ขนาด สามถึงห้า กิโลวัตต์ หรือถ้ามองเป็นแผงก็จะประมาณสัก หกเจ็ด แผง ปัจจุบันนะครับ หกเจ็ด แผงก็แผงหนึ่งก็สองคูณหนึ่ง สอง เมตรคูณหนึ่ง เมตร ก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับสำหรับบ้านคน นะครับ แต่ถ้าเป็นของหน่วยงานที่ใหญ่ขึ้นอย่างเช่นวิทยาลัยชุมชนแต่ละแห่งเนี่ยจะติดตั้งกันที่ประมาณ ห้าสิบ กิโลวัตต์ หรือพูดง่ายๆคือ สิบ เท่าของ อ่า สิบ หลังคาเรือนนะครับ อันนี้ก็อาจจะ หกสิบ แผง นะครับบนหลังคาอาคารของวิทยาลัยชุมชนนะครับ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของระบบโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้ของผมทำตัวอย่างวิทยาลัยชุมชน ของที่บุรีรัมย์นะครับ วิทยาลัยชุมชนของที่บุรีรัมย์เนี่ยสามารถประเมินได้ว่าหลังคาอาคารเนี่ยครับตามพื้นที่ที่ติดของ วิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์เนี่ยครับสามารถติดได้สี่ส่วนนะครับในสองอาคารนะครับ แต่ละอาคารติดได้ประมาณ ห้าสิบ นะครับ สามสิบถึงห้าสิบ กิโลวัตต์นะครับ ขนาดติดตั้งรวม หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ อันนี้คือการประเมิน วิธีการประเมินเขาก็เดี๋ยวนี้ก็คือใช้ โปรแกรมนะครับ ประเมินหลังคาเลยเหมือน Google Earth นะครับ แล้วก็เราสามารถวางได้เลยว่าจะใช้ทั้งหมดกี่แผงนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นบริษัทชุมชนอันนี้ก็ทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์นะครับ ในการนำไปใช้ของโซล่าเนี่ยครับ วิธีเราคำนวณนะครับ เราก็จะคำนวณการนำไปใช้นะครับ โดยเปรียบเทียบระหว่างการใช้ไฟเดิมนะครับ กับการใช้ไฟใหม่นะครับ เราคงเคยได้ยินข่าวว่าการใช้พลังงานโซล่าเนี่ยบางคนติดตั้งเนี่ยเหลือจ่ายค่าไฟจากหลัก หลักพันนะครับ เหลือแค่หลักร้อยนะครับผมก็คือมันมีการมันคือการเป็นการใช้ไฟเนี่ยลดลงนะครับไปค่อนข้างอย่างมากนะครับ คราวนี้คำถามก็คือว่าสมมติ เราไม่พูดถึงวิทยาลัยชุมชนนะครับนั่นแน่นอนว่าเป็นอาคารขนาดใหญ่ครับถ้าพูดถึงบ้านเราเองเนี่ยอย่างนักศึกษาเองหรือว่าอย่างคณาจารย์เองเนี่ยถ้าสมมติเราอยากติดตั้งที่บ้านเนี่ยหลักเกณฑ์อะไรในการบอกว่าเราควรติดตั้งที่บ้านนะครับ คำถามก็คือว่าหนึ่งนะครับเรามีคนใช้ไฟตอนกลางวันหรือไม่ ยกอย่างเช่นถ้าบ้านไหนมี ผู้เฒ่าผู้แก่หรือคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือ ผู้สูงอายุนะครับอยู่บ้านตอนกลางวัน อันนี้ตอบได้เลยว่ามีโอกาส ที่ควรจะติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับเพราะมีการใช้ไฟกลางวันนะครับอันที่หนึ่งอันที่สองค่าไฟเนี่ยเราเกิน สี่พัน บาทหรือเปล่าต่อเดือน ถ้าบ้านไหนเกิน สี่พัน บาท และมี บุคลากรที่ใช้ไฟกลางวันเนี่ยติดตั้งเลยครับเขาเรียกคล้ายๆเป็นกฎ กฎ rule of thumb ครับเหมือนคำนวณง่ายๆนะครับคุณมีผู้ใช้ไฟกลางวัน คุณมีบิลค่าไฟเกิน สี่พัน บาท อันนี้ควรติดตั้งโซลาร์เซลล์ เลยทันทีนะครับเพราะมันจะลดให้ทันทีคำถามของหลายๆคนถามแล้วอาจารย์ถ้าเกิดติดตั้งแล้วเนี่ยส่วนใหญ่โซลาร์เซลล์เนี่ยคืนทุนกี่ปี นะครับโซลาร์เซลล์เนี่ยจะคืนทุนที่ประมาณห้าปี นะครับเนื่องจากว่าอัตราค่าไฟฟ้าปัจจุบันเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณสี่บาทเฉลี่ยนะครับสี่บาทต่อยูนิตอย่างเวลาเราดูบิลค่าไฟเนี่ยครับเราจะเห็นว่า เวลาบุคลากรกลับไปดูบิลค่าไฟเนี่ยจะเห็นว่าค่าไฟเนี่ย เขาจะคิดเป็นตามยูนิตการใช้นะครับหลายคนก็บอกว่าใช้ไฟเนี่ยไม่ได้เยอะเลยทำไมจ่ายค่าไฟแพงนะครับค่าไฟเนี่ยจะมีสองส่วนนะครับคือเขาเรียกส่วนแรกคือค่าอัตราการใช้ไฟจริงคือคำนวณเป็นยูนิตกับอันที่สองเนี่ยครับที่หลายคนไม่ทันสังเกตเขาเรียกค่า เอฟ ที หรืออัตราก้าวหน้าความหมายคือว่าสมมุติผมใช้ไฟหนึ่งร้อยยูนิตนะครับกับนักเรียนใช้ไฟหนึ่งร้อยยูนิตเนี่ยอาจจะจ่ายค่าไฟไม่เท่ากัน ถ้า การใช้ไฟผมหนึ่งร้อยยูนิตผมไปใช้กลางวันทั้งหมด ผมจะโดนตัวคูณที่เป็นอัตราก้าวหน้าสูงกว่าคนใช้ไฟแต่ตอนกลางคืน ความหมายคือแม้เราใช้ไฟเท่ากันนะครับแต่ช่วงเวลาที่เราใช้ไฟไม่เหมือนกันเนี่ยค่าไฟก็ไม่เท่ากันแล้วจะห่างกันค่อนข้างสูงถ้าผมใช้ไฟกลางวันร้อยยูนิตเนี่ยผมอาจจะโดนยูนิตละห้าบาท หรือผมต้องจ่ายห้าร้อยบาทในขณะเดียวกันถ้าผมใช้ไฟร้อยยูนิตเหมือนกันนะครับแต่ไปใช้ไฟกลางคืนเนี่ยผมอาจจะจ่ายแค่สามร้อยบาท หรือสามบาทต่อยูนิต